สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านกันด้วยนะคะ ขอต้อนรับเข้าสู่ในรายการ DREAM MEE นะคะ วันนี้ก็มาอยู่กับสกินตัว Zephys กันอีกแล้วนะคะ หรือว่าพี่สีไพของเรานั่นเองนะคะ ซึ่งเป็นสกินใหม่ที่ขนาดคนทำคลิป spoil สกินเนี่ยยังไม่รู้เรื่องเลยนะคะ แล้วก็ประเด็นคือ buff มาด้วยเนาะ <laughs> คือ buff มาขายสกินหรือเปล่า ซึ่งสกินนี้นะคะเอฟเฟกต์เราก็ยังไม่เคยเห็นรูปอะไรเราก็ยังไม่เคยเห็นนะคะ คือมาเห็นพร้อมทุกคนตอนเข้าไทยวันนี้นะคะ เดี๋ยวท้ายคลิปจะมีรีวิวเอฟเฟกต์ด้วยนะคะ สกินจะเป็นสกินระดับ ซีโนนะคะ ไม่รู้ว่าเราอ่านถูกไหมหรือว่า C C No C N O นะคะทุกคน X X No นะคะ หรือเปล่า หรืออ่านยังไง คอมเมนต์มาบอกกันนะคะทุกคนอ่ะก็จะเป็นสกินไฟไฟอย่างนี้นะทุกคนจริงๆเนี่ย ถ้าให้เทียบนะ เป็นสกินระดับอาจจะ feel feel Miracle นะเพราะด้วยแบบว่าโมเดลเอฟเฟกต์ฉากหลังอลังโกงอลังการมาก แต่อาจจะมาในราคาที่ค่อนข้างที่จะเอื้อมถึงนะคะทุกคนและประเด็นก็คือจะมีเป็นสกินปุ่มมาด้วยนี่สกินปุ่มก็สวยนะ สกินปุ่มสามารถซื้อได้นะคะในราคา หกสิบเก้า ปองอ่ะซึ่งเราไม่รู้ว่าวันนี้นะคะจะได้สกินไหมนะทุกคนอ่ะเดี๋ยวเราไปดูหน้าตากิจกรรมกันเลยดีกว่านะคะ
ขั้นเทพบริการเติมเกมออนไลน์ ท่านใดนะคะที่กำลังหาร้านเติมเกม RoV หรือเกมอื่นๆนะคะ เราขอแนะนำเป็นร้านนี้เลยนะ ร้านขั้นเทพมาเดี๋ยวเรามาลองเติมเกมแล้วก็ดู rate ราคา RoV กันค่ะนี่ก็จะเป็น rate ราคาเติมเกมแบบคร่าวๆนะคะ บอกเลยว่าถูกที่สุดแล้วนะคะสำหรับร้านนี้นะ และท่านใดนะคะที่สนใจเติมเกมอื่นๆ ทางร้านก็มีให้บริการนะ เดี๋ยวเราจะแปะลิงก์ไว้ให้ที่ใต้ description นะคะ
ตีคลิปเลยตีเลย buff ฟ้าต้องเป็นของฉันเออแกไม่รอดแน่ buff
เฮ้ยเพื่อนทำอะไรอยู่อ่ะทำไมมี skin สวยๆที่ RoV เยอะจัง
เธออยากได้ skin สวยๆ เอาไว้เล่นใช่ไหมล่ะ เราแนะนำแฟนเพจนี้เลย แอดมินต้น ที พี เจ็ด เพจนี้ของจริงมาก ของจริงนะ ผู้ติดตามต้องมากกว่า หนึ่งแสน คน โอ้โห มี skin สวยๆ ให้เลือกมากมาย แล้วก็ราคาประหยัดสุดคุ้ม โอ้โห สบายกระเป๋าตังค์มากๆเลย โอ้โห แต่ละ skin โคตรอลังการงานสร้างนะ แอดมินต้นไม่ทำให้ผิดหวังแน่นอน ดูจากรีวิวตรงนี้
สำหรับใครที่อยากมี skin สวยๆ เอาไว้เล่นนะ ฝากแฟนเพจแอดมินต้นไว้ด้วยนะคะ
นี่นะคะก็จะเป็นหน้าตากิจกรรมของสกินใหม่ของพี่สีไพรของเรานะคะ ลดราคาจาก หนึ่งพันห้าร้อย นะคะ เหลือ หกร้อยเก้าสิบเก้า ซึ่งระยะเวลานานมากนะคะ สามารถซื้อได้ตั้งแต่วันที่ สี่ ก็คือวันนี้นะคะ จนถึงสิ้นเดือนนี้เลยทีเดียวนะคะ ทุกคนก็มีเวลาให้เก็บตังค์กันยาวๆนะ แต่สกินสวยๆนะคะ ชอบมาตอนปิดเทอมนะคะ แล้วก็สกินนี้นะคะมาพร้อมกับกรอบโปรไฟล์ด้วยเดี๋ยวเราก็จะซื้อเหมือนกันเนาะแต่แล้วขอให้แบบว่า เก็บตังระยะเวลาทำจงทำใจอะไรก่อนนะคะทุกคนแต่สำหรับคนงบน้อยนะคะมาดูตรงนี้นะคะกล่องห้าคูปองซึ่งเรามีอยู่สิบห้าคูปองเดี๋ยววันนี้เราก็จะมาลุ้นแล้วก็สุ่มกันนะคะแบบจัดเต็มกันเลยทีเดียวเพราะว่าทั้งตัวมีแค่นี้จริงๆแล้วก็เดี๋ยวถ้าเราคิดว่า ไม่รู้ว่าจะออกไหมนะแต่ถ้าออกเนี่ยเดี๋ยวก็จะซื้อ skin ปุ่ม skin ปุ่มด้วยเลยเนาะ เสียงขึ้นจมูกนิดนึงนะกล่องอันนี้นะคะเปอร์เซ็นต์ skin ถาวรจะอยู่ที่ ศูนย์จุดสามห้า คือเราอาจจะเป็นหนึ่งใน ศูนย์จุดสามห้า ที่ออกนะอ่ะเดี๋ยวลองซื้อทีละกล่องหนึ่งก่อน อ่ะเดี๋ยวเราเปิดให้มันแบบเอา feel กรุบๆถ้ากล่องนี้ออกนะคะเดี๋ยวจะแจก หนึ่งพัน คูปองอ่าไม่ออกเอ๊เกือบได้แจกพันปองละเขาบอกว่ามันมีสูตรที่เราเนี่ย สามารถใช้ได้ ก็คือเป็นสูตรนี้นะคะทุกคนทำรูปโปรไฟล์กรอบโปรไฟล์ให้จนที่สุด โดยการไม่ตั้งอะไรเลยอะทำให้มันจนที่สุดแต่ต้องเอา วี ไอ พี สิบ ออกด้วยนี่ให้มันดูจนที่สุดนะคะทุกคนอ่ะแล้วเราก็ กดมาตรงไอเทมนะคะเดี๋ยวเราลองซื้ออีกกล่องหนึ่งดู ปึ้งจะออกไหมเออถ้าออกนะคะเดี๋ยวแจก หนึ่งพัน คูปองนะแล้วเราก็กดยืนยันไปอย่างนี้นะคะแล้วก็กดมาตรงคลังนะคะมาเปิดกล่องตรงนี้นะคะสำหรับ skin Zephys นะคะจะออกปะ เฮ้ยเพชรเต็มเต็ม เพชรเต็มเต็ม อ่ะสูตรนี้อาจจะไม่ได้ผลนะคะอาจจะต้องลองอีกกล่องหนึ่ง ปึ้งแล้วก็เปิดไป อาจจะ ได้ชิ้นส่วนฮีโร่ไปก็คือสรุปแล้วนะคะใช้ไม่ได้ผลเนาะน่าจะอยู่ที่เปอร์เซ็นต์ของ ไอ ดี แต่ละ ไอ ดี นะสำหรับเรานะคะถ้าร้อยกล่องเนี่ยปกติเราก็ไม่กล้าสุ่มนะเพราะว่าเคยสุ่มมวยแล้วหมดไป สองพัน แล้วไม่ออกอ่ะ คือเราว่านะซื้อราคาเต็มไปเหอะทุกคนแล้วก็ไม่ใช่ซื้อราคาเต็มดิซื้อราคาหกเก้าเก้าไปเหอะทุกคนมันอาจจะ แพงนิดนึงแต่ถ้าใครอยากลุ้นก็มาลุ้นแบบเราได้นะคะแต่ส่วนตัวไม่แนะนำให้สุ่มเนาะเพราะว่าไม่เคยจะออกอะไรอะไรเลยนะคะสำหรับ ROV เนาะเอออ่ะเดี๋ยวกดใช้ไป อ่าเดี๋ยวก็จะมีประมาณนี้นะคะเดี๋ยวขอเปลี่ยนกลับไปเป็น อันเดิมละกันให้มันแบบ จะได้แกลมแกลมนะ ให้มันแกลมแกลมมี่อ่ะ แกลมมี่โกนะคะทุกคน ให้มันแบบ feel ต้อนรับสงกง สงกรานต์เออเลิศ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 นี่ประมาณนี้แล้วกันนะคะเฮ้ยเดี๋ยว อย่าลืมใส่อันนี้นะคะป้ายประดับ เป็น วี ไอ พี สิบแล้วกันจะได้ดูรวยๆนิดนึงเนาะก็ประมาณนี้นะคะสำหรับ skin Zephys นะเดี๋ยวเราจะพาไปดูเอฟเฟกต์ skin กันเลยดีกว่านะคะ นี่นะคะก็จะเป็นเอฟเฟกต์สกินของ Zephys นะคะ คลิปอาจจะไวนิดนึงแล้วก็ใส่เอฟเฟกต์เยอะนิดนึงเนาะเพราะว่าเนื่องด้วยปัญหาลิขสิทธิ์นะคะ ซึ่งคลิปนี้จะเป็นคลิปของ RoV เวียดนามนะคะ เอฟเฟกต์ก็ถือว่าสวยคุ้มค่ากับราคา หกร้อยเก้าสิบเก้า บาทที่จ่ายไปนะคะ เอฟเฟกต์วาร์ปสวยมากรวมๆแล้วนะคะ ก็คือดีนะคะทุกคนคลิปนี้ก็จะมีประมาณนี้นะคะ ฝากกันกดแชร์กดไลค์กดติดตามกดเปิดกระดิ่งให้เรากันเยอะๆด้วยนะคะ